ได้มาเที่ยวพัทยาไปสองวัน เรากลับมา
ก็คือคำขอโทษที่จะส่งถึงพี่น้องประชาชนชาวพัทยาและพี่น้องประชาชนเรายังสู้ต่อค่ะเรายังกอดคอเกาะไหล่กอดไหล่ รวมหัวใจมัดรวมกันให้แน่นและสู้ต่อในกติกาที่เขาเป็นคนวางเอาไว้แต่เราจะไม่ยอมแพ้ค่ะเราจะยังเดินหน้าสู้ต่อถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเป็นกติกาที่ระบอบคสช.ระบอบรัฐประหารวางกลเกมเอาไว้อีกมากมาย
เราพ่อพี่น้อง
จะยังไม่ได้สำเร็จในวันนี้ แต่เราให้คำสัญญากับทุกคนค่ะ ว่าเราจะและผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ เราต้องไม่ลืมค่ะว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่า เราจะ
พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะผู้ชายคนนี้ทำทุกอย่างว่าวันนี้พี่น้องประชาชนก็ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ